สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ร้าน พีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีรถเข้ามาใหม่สองคันนะครับผมเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผม ทั้งสองคันเลยปี หกสี่ หกห้า ท่านใดเข้ามารับชมแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับผมคันนี้ปี หกสี่ นะครับ สวยๆเลย คันนี้ไม่มีหน้ากากมานะครับ ตัวรถสีสันเดิมๆนะครับผมแป๊บเลื่อมๆเลย เครื่องเดิมๆนะครับ น้ำไม่ดันไม่ไอ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ เกียร์ไม่เคยรื้อไม่เคยเปิดครับผม เครื่องเดิมมาร์กโรงงานยังเหลือนะครับผม ซีลล้อ ซีลล้อหน้าไม่เคยแกะนะครับ ยางหน้าหลังเดิมนะครับผม ยางหลัง อ่า ยางหน้าหลังใช้กันอีกยาวๆนะครับ ปากใบมีดนี่เลื่อมๆนะครับ เป็นรถไล่นะครับผม รถไล่ รถติดผานบุกเบิกมา ซีลล้อสองฝั่งสวยๆเลย ไม่เคยแกะนะครับ ช่วงล่าง คันนี้จะเป็นรุ่นที่ขยายฐานล้อไม่ได้นะครับผมปรับฐานล้อไม่ได้ แต่ถ้าเป็นคันนี้ก็จะปรับฐานล้อได้นะครับ อ่ามาดูท้ายกันนะครับ ซีลล้อไม่เคยแกะนะครับผม ซีลล้อสองฝั่งไม่เคยแกะ ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดนะครับ พี ที โอ ใช้งานน้อยนะครับผม พี ที โอ หลังเบาะมีถลอกเล็กน้อยครับผม คันนี้ถือว่าสวยๆเลย สภาพน้องๆป้ายแดง ครับเลื่อมๆเลย อ่า ด้านหน้าผานหลัง ถ้าจะเอาผานบุกเบิกก็มีนะครับตัวติดรถ หรือถ้าจะเอาผานใหม่ก็จะเป็นผาน อ่า เป็น ถ้าจะเอาผานพวนก็เป็นผานใหม่นะครับผม โทษทีครับ พูดผิดพูดถูกคำละ สมองไม่ค่อย ไม่ค่อยวิ่งแล้วครับตอนนี้ บวกกับเป็นไข้นิดหน่อยครับ ก็เลยอาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะ มาดูอีกคันหนึ่ง ครับ คันนี้ปีหกห้านะครับผม ปีหกห้าขยายฐานล้อ คันนี้ก็สีสันเดิมๆ คันนี้ก็สวยๆนะครับ ปีหกห้า ตอนนี้ลูกค้าเจ้าของเดิมปรับ ขยายฐานล้อออกมานะครับ คือสลับล้อจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ ล้อหน้าเนี่ย ก็จะทำให้กว้างขึ้นนะครับ สินล้อก็ไม่เคยแกะนะครับผม รถคันนี้ก็ไม่เคยตัดท่อนนะครับ เกียร์ก็ไม่เคยรื้อนะครับผม เครื่องเครื่องเดิมครับ เครื่องไม่เข่งไม่ไอเหมือนเดิมนะครับผมตามสไตล์ ร้านนะครับผมคอนเซปต์เดิมคือเครื่องเกียร์ดีน้ำไม่ดันไม่ไอ กระทะขยายฐานล้อนะครับ มาดูท้าย ท้ายซิลล้อไม่เคยแกะนะครับผม ซิลล้อสองฝั่งไม่เคยแกะ ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดนะครับ พี ที โอ พี ที โอ มาร์กโรงงานยังเหลือนะครับผม ฝนเริ่มตกแล้วนะครับผม คันนี้ก็สวยๆนะครับแบบปบก็เลื่อมๆนะครับ เป็นรถไล่เหมือนกันนะครับคันนี้ติดผานบุกเบิกมา ครับด้านหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกส่วนใหญ่ผมซื้อรถไล่นะครับผม รถไล่จะทำงานไม่ค่อยหนัก ส่วนท้ายก็เงียบไม่หอนนะครับ สองคันนี้ก็ถือว่าสวยๆนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับผมยังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดเลยทั้งสองคันปากใบมีดก็สวยๆทั้งสองคัน คันนี้ก็ สีสันสีสันถลอกยังไม่หมดเลยครับผม คันนี้ก็เหมือนกัน ฝากไว้ทั้งสองคันนะครับผม คันนี้เปิดสามแปดห้านะครับผมสามแปดห้า คันนั้นสามเจ็ดห้านะครับผม สามแปดห้าใบเทาสามเจ็ดห้าใบเทาฝากไว้ทั้งสองคันด้วยนะครับอยู่ร้านก็มีรถพอมีให้เลือกอยู่นะครับประมาณยี่สิบกว่าคัน อุปกรณ์มือหนึ่งมือสองนะครับโทรมาติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรื่อยมานะครับผิดพลาดประการใดก็ เดี๋ยวผมนำไปแก้ไขปรับปรุงต่อไปขอบพระคุณมากๆครับขอให้เฮงๆรวยๆไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับผมสวัสดีครับ